สวัสดีค่ะ FC ลุงพลทั้งหลายนะคะ วันนี้ก็วันที่ 11 ก็ข่าวน้องผลไม้ก็ครบ1 ปี นะคะ วันนี้ก็เห็นยูทูบเบอร์ เรียอะไรเอาเงินไปทำบุญให้น้อง ทุกคนก็ไปทำบุญให้น้องกันนะคะ วันนี้ปู่มุนีก็ไปทำบุญให้น้องนะคะ วันนี้ นะคะ ระยะเวลา1 ปี ทำไมจับคนร้ายตัวจริงไม่ได้ ป้าก็มานั่งดูข่าวคิดเป็นบางทีนักข่าว <coughs> ช่องยังใหญ่ๆเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนตอนข่าวออกใหม่ๆเนาะพูดถึงว่าตอนข่าวออกใหม่ๆเวลานักข่าวเขาไปทำข่าว เขาทำเหมือนกับ สอบสวนสืบสวนแบก ไม่ว่าจะทำวิธีไหนเขาทำแบบ เหมือนนักสืบ เหมือนจะเปลี่ยนอาชีพจากนักข่าวมาเป็นนักสืบ ยังเห็นนักข่าวหลายช่องที่ผู้สื่อข่าวมาขึ้นเขาแบกโอ้ยเสาะ ทำ มันทำนอกเหนือกับคดีอื่นนะคดีอื่นยังไม่เห็นนักข่าวจะต้องสอบสวนสืบสวนขนาดนี้นะ ถึงว่าตามสัมภาษณ์ คนต้องสงสัยใครพูดยังไงใครยังไงพูดทุกเม็ดกลเม็ด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ นักข่าวสืบสวนมากเกินไปอย่างนี้หรือเปล่าถึงจับคนร้ายไม่ได้ เพราะว่าคนร้ายมันรู้ตัว คิดว่านะ อันนี้ก็อย่าโทษป้านะป้าสันนิษฐาน ป้ามองดูว่ามัน แต่มันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรด้วยนะ แล้วก็สื่อมวลชนตีข่าวกัน เละเทะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะแขวนคดีหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่นะ ตำรวจจะแบบม้ามืดก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> ก็คอยดูตอนต่อไปก็ขอให้จับผู้ร้ายตัวจริงๆได้ ขอให้น้องผลไม้ไปสู่สุคติ ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ ที่มาทำบุญกุศลให้หมู่บ้านชาวกกอกได้ทำมาหากิน มองดูจากดูคลิปวิดีโอจาก ชาวบ้านรู้สึกว่าชาวบ้าน อยู่ดีกินดีขึ้นนะ ทั้ง FC ทั้งอะไรช่วยดันกัน เด็กเล็กเด็ก อยู่ดีมีความเป็นอยู่ดีขึ้นทุกคนมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ขายของได้อะไรได้ เศรษฐกิจรู้สึกว่าที่อื่น ยุคตอนนี้นะที่อื่นหากินยากนะแต่กกอกรู้สึกว่ายังมีเงินใช้สะพัดกันอยู่ยังพออยู่ได้กันอยู่ มันก็เป็นสิ่งดีในสิ่งไม่ดี อย่างลุงพลได้ผลได้การมีคนติดตามมีเงินมีบ้านอยู่มีอะไร สิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจมันเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นผู้ต้องสงสัยแต่คนยัดเยียดให้เขา เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาก็ ชาวบ้านธรรมดานะ อย่าไปหาว่าลุงพลฉวยโอกาสเขาไม่ได้ฉวยโอกาสทุกคนยัดเยียดให้เขา คือคนบางคนยัดเยียดให้เขาเอง ไปออกข่าวว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยเอง เขาไม่ได้อยากเป็น ให้ย้ำทุกคนว่าลุงพลไม่ได้อยากเป็นถ้าเป็นป้าป้าก็ไม่ได้อยากเป็นไม่ได้อยากเป็นผู้ต้องสงสัย อย่าไปคิดว่าลุงพล ฉวยโอกาสหรือว่าทำมันไปตามน้ำมันมาของมันเองไงไม่มีใครตั้งใจ เหมือนนักข่าวมาถ่ายทำลุงพลเมื่อก่อนตอนแรกๆตอนเริ่มมีข่าว น้องผลไม้หายน้องผลไม้เสียชีวิตเขาก็มาทำมาหาเงิน ของเขาเขามาเป็นนักข่าวมาอะไรมาถ่ายทอดชีวิต เขาไม่ได้ตั้งใจให้ลุงพลดังแต่มันไปของมันเองไงมันมาของมันเอง โดยที่ทุกคนไม่ได้ตั้งใจ แต่พอสุดท้ายแล้วก็จะมาล้ม พอเขาดัง สุดท้ายแล้วก็จะมาล้มลุงพล พยายามทำทุกอย่าง เป็นกลุ่มเป็นก้อนพยายามทำทุกอย่างที่จะล้ม มันก็ไม่ง่ายไง เพราะลุงพลมี FC มีคนมองอยู่รอบ นะคะ ก็ระยะเวลา1 ปีแล้ว <coughs> เห็นมี แม่น้องมาโพสต์ Facebook ว่า YouTube ไป ถ่ายรถถ่ายอะไรมันไม่ใช่ใครอื่นไอ้คนที่ไปถ่ายก็คือน้าตายนะเขาไปถ่ายเห็นเขาออกมาพูดแล้ว <coughs> แกคงไปถ่ายรถ แม่ น้องผลไม้เข้าไปถ่ายบ้านว่านักข่าวเข้ามาเห็นมีนักข่าวหลายช่องแล้วนั้นก็ไปดูคลิปน้าตายอยู่ <coughs> ก็บ้านติดกันเนาะบางทีเขาก็คงเป็นพี่เป็นน้องอะไรกัน อันที่เขาบอกว่า เขากลัวความไม่ปลอดภัยมาคุกคามอะไรนั้น แกก็มีกล้อง YouTube แกก็ไลฟ์สดของแกประจำเหมือนน้าต่ายก็พูด เพราะไลฟ์สดมันรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนถ้าเรากลัวว่าคนจะไปทำร้ายหรืออะไรเราก็อย่าไปไลฟ์สดอย่าไปโชว์ว่าสถานะว่าเราอยู่ตรงไหน มันจะได้ไม่ให้คนร้ายมันเห็น บางครั้งก็พูดไปไอ้นู่นไอ้นี่ไป พยายามจะให้มันมาทางลุงพล <coughs> พยายามตีข่าวให้มัน คนเรา ถ้าคนไม่ทำผิด ก็จะมายัดเยียดให้เขาผิด ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ไม่รู้ว่าคนกลุ่มนั้นจะคิดได้เนาะ นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากป้อมก็มาคุยอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเพราะมันเป็นวันที่ 11ครบ1 ปีของน้องผลไม้ ก็ขอให้น้องผลไม้ไปอยู่สุคติ คดีแฝงไม่แฝงก็ไม่รู้กับตำรวจหรอกเพราะเขาก็ยังไม่ได้มาพูดอะไรนะคะ อาจเขาก็ ยังมีโอกาสจับคนร้ายได้เราก็ไม่รู้ เรื่องกฎหมายก็ปล่อยให้ตำรวจเขาทำไป เรื่องเป็นมนุษย์คนธรรมดาก็ทำมาหากินไปที่ถูกต้องตามกฎหมาย สิ่งที่มันเป็นบทเรียนก็ต้องเอามาคิด มากล่าวย้ำอีกหน่อย คนที่มาอยู่แถวบ้านลุงพลแถวตลาดน้อยแถวอะไรนั่น บางครั้งบทเรียนอะไรมันมีตั้งหลายอย่างแล้วไม่ค่อยจำเหมือนกับเอา ปูนเอาอะไรไปเทหน้าร้านอันที่จริงเขาก็รู้ว่ามันมีคนจ้องจะคอย ฟ้องคอยอะไร เขาก็น่าจะไปขอทางการขอกรมทางหลวงให้มันเรียบร้อยก่อนถึงค่อยจะทำ ก็ไม่รู้แล้วนะ ขอให้ทุกคน YouTube ทุกคนที่อยู่แถวบ้านลุงพลหรือลุงพลเองจะทำอะไรเราต้องไปแจ้งไปอะไรให้มันเรียบร้อยเพราะคนกลุ่มคนบางคนเขาก็คอยจ้องจับผิดอยู่ บทเรียนที่เคยผ่านมาก็ควรจะจำไว้บ้าง จะได้ไม่ต้องสร้างกระแส คนจับผิดเล็กๆเล็กๆน้อยๆแทบจะตดเขาก็ยังจะไปแจ้งความแล้ว ก็หาเรื่องจะแจ้งอยู่เราก็ต้องป้องกัน ไม่ว่าจะขยับตัว ไปตรงไหนเขาก็จะจ้องอยู่แล้วเราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมาย วันนี้ก็เห็นนิกกี้ทำบุญไปกับ ทำบุญให้แม่น้องไปทำบุญให้ ช่วยทำบุญน้องชมพู่ไป50 บาทหรือว่า100เนี่ยนิกกี้มันก็ยังมีบุญได้ทำบุญ ไอ้นิกกี้มันโดนแจ้งข้อหา คาบขยะไปรอบนี้มันไอ้นิกกี้มันทำบุญ <laughs> พูดแล้วก็ขำ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขป้าก็ไม่มีเรื่องอะไรก็จะคุยขำๆนั่นแหละเพราะบางทีเรื่อง คือขำนะมันไม่ได้ขำคือขำไอ้นิกกี้นะไม่ได้ขำเรื่องน้องชมพู่นะนั่นมันเป็นเรื่องไม่ดี น้องเขาไปดีแล้ว เราไม่ได้ขำเราก็เศร้าใจครบ1 ปี ของน้องเขา เพราะว่าไปทำบุญให้น้องแล้ว แต่เห็นไอ้นิกกี้ไปทำบุญด้วยก็เลยขำเพราะไอ้นิกกี้มันเป็นหมาไง มันโดนข้อหาทำลายขยะเกลื่อนกลาดไปรอบนึง แต่ครั้งนี้มันมาทำบุญตาจิมมี่ไปทำบุญให้ ทำบุญเป็นชื่อไอ้นิกกี้ นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนบ้านลุงพลเห็น อะไรให้มันเป็นบทเรียนหน่อยสิ่งที่ อะไรมันถูกต้องตามกฎหมายเราก็ต้องไปแจ้งว่าเราจะขอทำอะไรเราต้องไปแจ้งทำให้มันเรียบร้อยอย่าให้คนเขาจ้องจับผิด ก็จะมาหาเรื่องจับผิดอีก ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน